มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับเมื่อนี้ครับทีมงานทนายรัชชานนท์พาลงพื้นที่ในเนื้อที่อสังหาริมทรัพย์ 151 ตารางวาครับผมตั้งอยู่ที่ใจกลางชุมชนหมู่บ้าน บ้านหนองไผ่หมู่ 3 ตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี พามาเบิ่งครับโดยกายภาพโดยทั่วไปที่แปลงนี้ครับผมอยู่ใจกลางชุมชนหมู่บ้าน นะครับผม นะครับเป็นร้านค้าร้านขายนะครับเป็นชุมชนขนาดใหญ่ครับมานี่นะครับผมใกล้วัดใกล้ชุมชนโรงเรียนครับนี่ทางนี้ก็เป็น ร้านค้าร้านขายครับ นะครับติดถนนคอนกรีตครับที่แปลงนี้นะครับมาพี่ครับพี่น้องปองไป ที่ดินแปลงนี้ครับผมหน้ากว้าง33 เมตรนะครับผมฝั่งนี้15 เมตร 14-15 เมตรนะครับผมที่ดินแปลงนี้ครับในเนื้อที่151 ตารางวาครับผมในราคาเพียง 250,000 บาทเท่านั้นครับผมพร้อมโอนโฉนดคุดแดงครับพร้อมส่งมอบพี่น้องป้องไปครับมีอาณาเขตล้อมรั้วขอบชิดชัดเจนอยู่ใจกลางชุมชนหมู่บ้านที่แปลงนี้มาเบิ่งแล้วครับผมเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่ศูนย์นะครับผม ไปตรงไปนู้นครับ33 เมตรนะครับน้ำ ไฟ นะครับผมเข้าถึงทำเลดีทำเลทองเหมาะสมกับการสร้างบ้านสร้างเฮียนเฮ็ดที่อยู่อาศัยทำเลค้าทำเลขาย นะครับพื้นที่ในชุมชนขนาดใหญ่ครับผมรวมไปถึงการทำธุรกิจต่างๆครับที่แปลงนี้เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงดูครับดูกายภาพครับถ้าไปฝั่งนี้นะครับผมก็จะไปทางโรงเรียนบ้านหนองไผ่ครับ หน้ากว้าง10ติดถนนสาธารณะคอนกรีตครั้งนี้14 เมตรนะครับผมฝั่งนี้ติดถนนคอนกรีตครับ33 เมตรนั่นเองป่ะสิพามาเบิ่งครับ อันนี้นะครับไปดูฮะว่ากว้างยาวลึกแค่ไหนโดยกายภาพทั่วไปนะครับอยู่ใจกลางชุมชนนะครับผมอยู่ใจกลางชุมชน ขนาดใหญ่ครับบ้านนี้หมู่ 3เนี่ยประมาณ200 กว่าหลังคาเรือนนะครับผมที่แปลงนี้นะครับเหมาะสมครับที่ดินเฮามีการปรับ นะครับผมปรับเรียบร้อยครับพร้อมอยู่อาศัยครับผมเนื้อที่ชัดเจนอาณาเขตชัดเจนน้ำครับผมไฟเข้าถึงครับทั่วทุกพื้นที่นะครับผมดูนะฮะ นี่ มาเลยครับ เข้าถึงพ่อครับผมฝั่งนี้นะครับยาวเท่าไหนติดถนนคอนกรีต ฝั่งนี้นะครับผม ดูเลยครับ33 เมตรนะครับผม33 34 เมตรนี่ ประมาณ34 เมตรครับ33 34 เมตรนี่ครับเบิ้งครับพี่น้องป้องไป34 เมตรยาวสันไดปูนครับติดถนนคอนกรีต2ด้านนะครับที่แปลงนี้สวยมากนะครับผม ฝั่งนี้ครับมาด้วยครับ พื้นที่ชัดเจนครับ พื้นที่ถมเรียบร้อยครับผมดูครับดูกายภาพ ฝั่งนี้นะครับผม 21 เมตรนะครับฝั่งท้ายเนาะ21 เมตรนะครับมาฝั่งนี้ครับให้ท่านเห็น ติดชุมชนใจกลางหมู่บ้านครับบ้านขนาดใหญ่เลยครับผม มานี้นะครับผมอันนี้ฝั่งนี้นะครับ12 เมตรนะครับผม นี่คืออาณาจักรในพื้นที่อสังหาริมทรัพย์ของทีมงานทนายรัชชานนท์ครับมีโอกาสมาเบิงอสังหาริมทรัพย์ที่คุณคู่ควรครับอยู่บ้าน นะครับหนองไผ่โม3ครับผม ตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับอสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ